หลังวันสิ้นโลก ฉันอยู่ในห้องเช่า และสร้างร้านขายของชำเล็กๆขึ้นมาเอง ซอมบี้ทั้งหมดวิ่งไปตามเสียงร้อง ฉันรู้ว่ามีคนต้องเดือดร้อนแน่ๆ แล้วฝนก็ตกปรอยๆข้างนอก ฉันกลับไปนอนในผ้าห่ม ขณะที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตยังมีอยู่ ฉันเล่นเน็ตต่ออีกสักพัก แล้วก็เจอคลิปขอความช่วยเหลือเยอะแยะมากมายใน ติ๊กต็อก กำลังดูไปเรื่อยๆ แล้วก็มีข้อความด่วนเด้งขึ้นมา ปรากฏว่าเป็นรัฐบาลที่กำลังขอร้องประชาชน ให้รีบหลบอยู่แต่ในบ้าน อย่าออกไปข้างนอก และขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในประเทศชาติ รอความช่วยเหลือ ความช่วยเหลือหรือชาติที่แล้วฉันไม่ได้รับความช่วยเหลือ ชาตินี้ฉันจะได้รับไหม วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ สัญญาณเน็ตก็ไม่มีแล้ว วันนั้นฉันถือกล้องส่องทางไกลดูข้างนอก พบว่าร้านขายของชำของเย่เหอมีคนใจดีมาล้อมอยู่ น่าเสียดาย ร้านขายของชำแห่งนี้ถูกเย่เหอสร้างให้แข็งแกร่งเหมือนถังเหล็ก คนส่วนใหญ่เห็นว่าเอาชนะไม่ได้ จึงได้แต่จากไป แต่มีหญิงสาวคนหนึ่งถือมีดทำครัวกลับไม่ยอมแพ้ เธอยังคงเคาะประตูโลหะอย่างไม่หยุดยั้ง ฉันรู้ว่าคุณอยู่ข้างใน รีบเปิดประตูให้หน่อยลูกฉันหิวจะแย่แล้ว ช่วยให้ฉันได้อาหารหน่อยเธอขอร้องล่ะ ความพยายามของผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ทำให้เย่เหอใจอ่อน แต่กลับดึงดูดความสนใจของซอมบี้ที่กำลังวนเวียนอยู่แถวนั้น ฉันหลับตาลงไม่กล้าดูอีกแล้ว หลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งนั้น ฉันเริ่มฝึกยิงธนูและหน้าไม้ทุกวัน พอเหนื่อยก็ดื่มเบียร์เย็นๆสักขวด เดินมาที่ชั้นวางของ เลือกขนมขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆมาหลายอย่าง แล้วก็เปิดรายการวาไรตี้ตลกๆดูอีก ใส่หูฟังแล้วก็กินไปด้วยดูทีวีไปด้วย วันนั้นตอนที่ฉันตื่นขึ้นมา ฉันก็พบว่าในห้องเย็นผิดปกติ ฉันก็เดินไปที่หน้าต่าง หิมะตกเหรือไม่น่าเชื่อเลย ตอนนี้มันเดือนกรกฎาคมแล้วนะ จำได้ว่าในหนังสือไม่มีเหตุการณ์นี้เลย หิมะตกหนักมาก ผู้รอดชีวิตยิ่งเดินลำบากขึ้น สิ่งเดียวที่น่ายินดีก็คือ น่าจะแม้แต่ซอมบี้ก็ทนความหนาวขนาดนี้ไม่ไหว บนถนนแทบไม่เห็นพวกมันแล้ว นี่จึงเป็นโอกาสให้บางคนได้ออกมาหาเสบียง ฉันรู้ว่ามีที่หนึ่งที่ต้องมีเสบียงอยู่แน่ๆ แต่ที่นั่นเข้าไปยาก ที่เขาพูดถึงนั่นแหละร้านขายของชำของเย่เหอ ช่างเถอะคราวที่แล้วพวกเราไปมาแล้ว เข้าไปไม่ได้ ลองไปค้นหาตามตึกแถวอื่นๆ ในละแวกนี้ก่อนดีกว่า แล้วพวกเขาก็ค้นหาทีละตึกๆไปอย่างนั้น จนกระทั่งได้ยินเสียงดังปังๆ ฉันถึงบางอ้อ ฉันคว้าคันธนูและหน้าไม้ไปที่ประตู เสียงดังมากข้างนอกประตู ถึงแม้จะอยู่ห่างออกไป ฉันก็ยังได้ยินเสียงเบาๆ โชคดีที่ยังมีประตูเหล็กดัดอีกบานอยู่ที่บันได และยังใช้ของรกๆมาปิดกั้นบันไดไว้ด้วย นี่มันไม่ใช่บอกเราตรงๆหรือว่ามีคนอยู่ที่นี่ ลุงเกาคุณไม่ได้บอกว่าคุณจะเปิดกุญแจได้หรือคะ มาสิคะ นี่มันเป็นลูกกุญแจระดับ สี่ เครื่องมือที่ฉันมีอยู่มันเปิดไม่ได้ ฉันยังไม่เชื่อเรื่องนี้เลย มาช่วยกันยกต่อเถอะค่ะ อย่ายกแล้วค่ะ คุณเห็นของรกๆที่กองอยู่ด้านบนนั้นไหมคะ เกือบทั้งหมดเป็นของหนักชิ้นใหญ่ ถ้าดันออกแล้วพลาดขึ้นมา ของพวกนี้จะถล่มลงมาทั้งหมด พวกเราจะเป็นคนแรกที่ถูกทับตาย แล้วดูสิเจ้าของห้องนี่มันเอาของมาอุดบันไดหมดเลย เห็นได้ชัดว่ามันเห็นแก่ตัวและกลัวตาย น่าจะอดตายไปแล้ว ต้องเปิดประตูนี้ ยังไงก็ต้องหาเครื่องมือที่ใช้ได้ก่อน อามิงพูดไม่ผิด ยังไงก็ยังมีตึกอีกไม่กี่หลังที่ยังไม่ได้ค้น เราไม่ควรเสียเวลา ไปดูบ้านหลังอื่นก่อนเถอะ กลุ่มคนเดินจากไปอย่างอาลัยอาวรณ์แต่ฉันรู้ดี แม้ว่าพวกเขาจะเลือกจากไปตอนนี้ อีกไม่นาน พวกเขาก็จะกลับมาอีก ฉันไม่คิดว่าขณะที่ฉันกำลังคิดหาวิธีรับมือ พวกเขากลับมาอีกแล้ว ยังไงก็ได้ใช่ไหม ดูเหมือนจะไม่ได้ผล อะไรนะหลบไป ให้ฉันลองดู ไอ้พวกนี้กูยังคิดว่ารอบนี้จะได้เงินง่ายๆ เลย แม่งกุญแจพังนี่หว่า เสียเวลาเปล่าๆอีกแล้ว ที่แท้ก็หาเจอแล้วนี่เอง เครื่องมือ แต่ทำไมรู้สึกว่า คนน้อยกว่าเมื่อกี้ เหมือนจะมีแค่สองคนเอง อ้วนเราแอบกลับมาแบบนี้ ถ้าโดนพี่หมิงกับพวกเขาจับได้ พวกเขาต้องด่าเราแน่ๆ กลับกันเถอะ ได้ยินอย่างนั้นฉันคิดว่าทั้งสองคนนี้จะยอมแพ้เสียที พอฉันกำลังจะโล่งใจ ผู้ชายหัวเราะเบาๆ แล้วก็มีเสียงผ้าถูกันเบาๆ ไอ้ท้วมแกทำอะไรเนี่ย ปล่อยฉันนะ ฉันจะทำอะไรได้ล่ะ ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันสองต่อสอง คุณว่าฉันจะทำอะไรได้ล่ะ ฉันมีอาหารเยอะแยะเลยนะ ถ้าคุณตามฉันมาฉันจะให้คุณกิน คุณมีอาหารจริงๆเหรอ เร็วๆนี้แหละ เสียงอะไรบางอย่างที่บรรยายไม่ถูกเล็ดลอดเข้ามาในหูฉัน เชี่ย กล้ามาทำกิจกรรมไม่เหมาะสมต่อเด็ก ในที่สาธารณะ ขณะที่ฉันกำลังสาปแช่งเขาอยู่ เสียงตะโกนดังลั่นขึ้นมา ไอ้เฮีย ไอ้ท้วม มึงมาทำอะไรกับผู้หญิงของกู กูจะฆ่ามึง เจ้าของตัวจริงที่เพิ่งย้อมผมสีเขียวมรกตมาหมาดๆก็มาถึงแล้ว พี่หมิงเชื่อฉันนะ เขาบังคับฉันจริงๆ ฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆไม่มีแรงสู้ จะไปขัดขืนได้ยังไง บ้า เป็นเธอเองที่ไปยั่วฉันต่างหาก พอแล้ว อย่าทะเลาะกันเลย ถ้าตะโกนอีก เดี๋ยวจะล่อซอมบี้มาด้วยจะทำยังไง อามิงเรื่องนี้แกจะจัดการยังไง มายุ่งกับผู้หญิงของฉัน งั้นก็เลือกเอาระหว่างกูจะตัดขาแก หรือไม่ก็เอาอาหารที่แกเก็บมาได้วันนี้ มาให้กูเศษสองส่วนสาม เป็นค่าเสียหาย ไอ้คนอ้วนมันไม่มีเหตุผล แล้วก็เห็นคนอื่นไม่ช่วยมันเลย เลยรีบกลัวไปเลย ได้ได้ให้ก็ให้ แล้วในขณะนั้น เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ฉันได้ยินเสียงอากาศทะลุเข้าไปในเนื้อหนัง พร้อมกับเสียงครางเบาๆ ต่อมาคือเสียงกรีดร้องของผู้หญิง ลุงเกาคุณทำอะไร คุณจะแย่งอาหารของอามิงเหรอ อามิงอย่าโกรธฉันนะ ที่บ้านฉันยังมีทั้งคนแก่และเด็กเล็กอยู่ ของพวกนี้ถือว่าพี่ชายยืมไปก่อนเถอะ ชาติหน้าพี่ชายจะใช้คืนรีบตามไป พี่มิงพี่มิงเลือดออก อย่าสนใจฉันฉันห้ามมันเอาอาหารไปไม่ได้ ทางด้านพี่ลองและอ้วนก็ตั้งสติได้ในทันที แล้วก็รีบวิ่งตามไปหาลุงเกาอย่างไม่รอช้า รออีกสองคน ตามลงมาข้างล่าง ทั้งสามคนกำลังชุลมุนต่อสู้กันอยู่ ฉันก็รีบย้ายที่นั่งผู้ชมไปไว้ข้างหน้าต่าง ขณะที่พวกเขากำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด สายตาของฉันเหลือบไปเห็นบนพื้นหิมะ รอยเลือดเปื้อนเป็นหย่อมๆ เมื่อซอมบี้ตัวแรกปรากฏตัวขึ้น พวกเขายังไม่ทันสังเกตเห็น จนกระทั่งพวกเขาตั้งสติได้ ฝูงซอมบี้ก็เหมือนแมวที่ได้กลิ่นคาว คำรามกรูกันเข้ามาล้อมพวกเขา ส่วนฉันตอนนั้นก็เอาตัวไม่รอดแล้ว กลิ่นเลือดบนบันได ดึงดูดซอมบี้บางส่วนขึ้นมา